เดี๋ยวดูโค้ด พี ซี เอ็ม นี่เกี่ยวกับ อ่า โอ้มีโค้ดเกียร์ด้วยนะหัวฉีด สูบที่หนึ่งนะครับ นี่ โชว์โค้ด พี ศูนย์สองหกสามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้รับอีกหนึ่งคัน Ford Ranger ใบเอ้ยไม่ใบเนี่ย โบเดี่ยวโบเดี่ยว เทอร์โบเดี่ยวคันนี้มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์สั่นไฟโชว์บนหน้าปัดรถเร่งไม่ขึ้น เครื่องยนต์ตัดรอบ ไฟโชว์ เกี่ยวกับ หัวฉีดนะฮะ คันนี้ รถวิ่งมาหนึ่งแสนหกหมื่นกิโลแล้วนะครับ ทีมงานเรา เอา เครื่องสกงสแกนออกหมดแล้วนะติดค้างโค้ดอยู่เกี่ยวกับหัวฉีด สูบที่สี่นะครับ รถเดินไม่เต็มสูบวิ่งประมาณสามสูบ คันนี้ก็ เอฟ ซี เพิ่งไปเปลี่ยนมาหนึ่งหัว ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ หนึ่งเดือนที่แล้วไปเปลี่ยนสูบที่สามมาว่างั้น นะไปเปลี่ยนสูบที่สามมานะ วิ่งได้ประมาณหนึ่งเดือนพัง เป็นอาการเป็นเดิมเหมือนเดิม ขึ้นโค้ดหัวฉีดอีกเหมือนเดิมนะ เอฟ ซี ก็ตามมาจากช่อง YouTube ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะดูนะ ว่าไปเปลี่ยน หัวฉีดสูบที่สามมา มาร์กไว้หน่อยนะ จะดูว่าตัวเลข ได้ทำการลงทะเบียนมาหรือยังนะครับ จะดูให้ว่า ถ้างานละเอียดนะต้องลงมานะถ้าไม่ลงไม่ได้นะไม่ดี นะเสียงเครื่องยนต์มันจะไม่เพราะ แล้วก็เคก อ่าเดี๋ยวเราจะ ให้ดูสูบที่สามที่ เอฟ ซี เราเปลี่ยนมาหนึ่งต้น นะก็เปลี่ยนเพิ่มอีกสามต้นนะฮะจบกว่าเพราะว่ารถพวกนี้ จะไปวิ่งแล้วมันเสียอยู่ กลางทางนะไม่ดีนะครับ มันต้องสไลด์ออนอย่างเดียวเลย ถ้าไปสไลด์เสี่ยงมากนะกับเครื่องยนต์พังที่เราจะฝืนขับนะครับเคย เจอนะเอ้ยร้อนร้อนร้อน <laughs> มาใหม่ๆร้อนร้อน นะ
พี เค
จี เค อ่า หัวฉีดตัวนี้นะฮะที่เพิ่งไปเปลี่ยนมา หนึ่งหัวโอ้ยยังใหม่ๆอยู่เลยใช่หรือเปล่า <laughs> ถึงเดือนแล้วเอาแต้มไว้หน่อยแต้มไว้เฉยๆอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ ไปดูตัวเลขตรงนี้ ในหัวฉีดนะว่าเออในในกล่อง พี ซี เอ็ม นะครับ ว่า เขาลงทะเบียนมาหรือยังนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเพิ่มสามหัวนะครับสำหรับ สองจุดศูนย์ โบเดียวคันนี้รหัสรหัสคือ จี เค นะครับผม อย่าเอา เจ บี มาใส่เดี๋ยวรถมันจะพุ่ง <laughs> พุ่งวิ่งเกินไป มีสองรหัสนะฮะ จี เค กับ เจ บี อย่าใส่ผิดเพี้ยนนะครับ นะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ตัวดูดถอดออกง่าย สนิมน้อย สนิมน้อยทั้งสี่ต้นเลยนะ ไปกันต่อนะสำหรับ งานเปลี่ยนหัวฉีด สองจุดศูนย์ ของเรานะครับ เพิ่มเติมคืออีกสามต้นนะ คันนี้แจ้งข่าว เอฟ ซี ไปแล้วนะครับเกี่ยวกับชุดสายพาน timing นะเพราะว่าคันนี้ เราเปิด ฝาเติมมันเครื่อง เพื่อดูสายพาน timing นะครับ สายพาน timing ด้านหลังร้าวแล้วนะฮะ คันนี้วิ่งมา หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลอายุรถก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะครับ เดี๋ยว คันนี้น้ำมันเครื่องรอบหน้า มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็จัดการ เปลี่ยน timing ไปเลยนะครับ หัวฉีด ใส่เสร็จเรียบร้อยเหลือแค่ กองโซล่านะหลังจากนั้นจะเปิดสวิตช์นะครับทำการ ลงทะเบียนหัวฉีดนะครับ ดูดูดูโค้ดก่อนคันนี้ มันมีโค้ดตกค้างไหม น่าจะค้างอยู่เยอะนะเพราะว่า ยังไม่ได้ทำการเคลียร์โค้ดนะครับ เนี่ย อ่าตอนนี้เราก็ใส่กองเชื้อเพลิงเข้าไปแล้วนะครับ นี่ดูโค้ด พี ซี เอ็ม นี่เกี่ยวกับ อ่า โอ้มีโค้ดเกียร์ด้วยนะหัวฉีด สูบที่หนึ่งนะครับ นี่ โชว์โค้ด พี ศูนย์ สอง หก สาม นะครับ หัวฉีดสูบที่หนึ่ง มีปัญหานะครับ อย่างอื่นก็มีโค้ดเกียร์มาด้วยนะ บี ซี เอ็ม โค้ดตัวนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับมอเตอร์มอเตอร์แอร์นะครับ ฉะนั้นโค้ดเกี่ยวกับหัวฉีดขึ้นมาหนึ่งโค้ดนะ แล้วก็ไฟโชว์บนหน้าปัดนะครับ สำหรับคันนี้ก็จะให้ทีมงานเรานะทำการลงทะเบียนหัวฉีดนะครับ นี่ก็ ก็สแกนตัว Launch พี อี อ่าของเรานะครับ ก็สามารถนะครับ ทำการลงทะเบียนหัวฉีดได้ Learning ได้นะฮะ อันนี้ความสามารถของแต่ละ ค่ายนะของแต่ละ เครื่องสแกนแต่ละแบรนด์จะไม่จะไม่เท่ากันนะฮะอันนี้ก็ต้องเลือกใช้กับ รถที่เราซ่อมบ่อยทำบ่อยนะครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำจากทางอู่แง้เจริญการช่างนะครับ ครับร้อน พี อี นี่ตัวนี้ก็สามารถทำเกี่ยวกับเครื่องยนต์ได้นะครับ นี่ จะเป็น อะไรเอ่ย ทำได้ไหม Special Function Function เดี๋ยวผมเลื่อนหาดูก่อนครับ อ่ะถ้าเราหาใน Special Function ไม่เจอนะก็ให้มาดูที่ อ่า Service Function นะครับ Service Function ก็จะมี เยอะแยะไปหมดนะเลือกดูอันนี้เราทำหัวฉีด Immo ก็มีนะ Immobilizer อ่านี่ Reset ลงทะเบียนหัวฉีดนะครับ นี่ก็ตกลงเข้าไปเลยเข้าไปดู ก็จะมีค่ายรถค่ายรถให้เราเลือกนะก็จะไปที่ฟอร์ดนะครับ อันนี้ switch on อยู่นะตกลงดู อันนี้ ใครดูคลิปเราก็ได้ความรู้นะฮะบางคลิป ก็แทบจะไม่มีเวลาถ่ายทำให้ดูเลยนะครับ เออด้วยงานนะฮะแล้วก็ เอฟ ซี เรานะบางทีผมก็ไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปแบบนี้ให้ดูหรอกนะน้อย ตอนนี้ก็กำลังโหลดข้อมูลรถอยู่นะครับ นี่นะหลังจากเสร็จนะเขาจะขึ้นมาหน้านี้นะแล้วให้เราเลือกไปที่ อ่า Fuel Injector นะครับ นี่ก็เกี่ยวกับหัวฉีดการลงทะเบียนหัวฉีดนะครับ อ่า นี่นะพาพาเข้ามาดูก่อนนะครับพาเข้ามาชม ตกลง นะหลังจากนั้นนะฮะรอแป๊บหนึ่งนี่ครับก็จะบอกวิธีการลงทะเบียนหัวฉีดเห็นไหมที่ตรงนี้นะที่เขาบอกไว้นะแล้วก็ต้องเลือก ตัวเลขตรงนี้ที่ หัวฉีดนะแล้วก็ทำการลงทะเบียนนะครับ เขาบอกว่าถ้าให้ stop เครื่องยนต์นะเปิด on เข้าไปเรื่อยๆ นี่อันนี้จะเป็น ที่เราบอกไว้เบื้องต้นนะครับ หัวฉีดสูบที่สาม ที่ไปเปลี่ยนมาจะเป็นรหัสนี้นะเดี๋ยวให้ทีมงานเขาเขาถ่าย รูปไว้นะเอามาดูหน่อย สูบสามคือ ตัวไหน คืออะไร
หก แซด เอช
หก แซด เอช เจ็ด ดี
เจ็ด ดี
ดับเบิล เอช
ดี เอช เอช
อ่า อันนี้ถูกต้องแสดงว่า ลงทะเบียนมา ฉะนั้น สิ่งที่เราจะลงใหม่ก็คือสูบหนึ่งสูบสองและสูบสี่ นะครับ อ่า ประมาณนี้เราก็ต้องกดเข้าไป มา แล้วก็ใส่ตัวเลขนะครับ ที่เรา ถ่ายวิดีถ่ายรูปไว้ อ่ะ ใส่จนเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ งานเราใส่ ตัวเลขเข้าไปนะทั้งสาม ตัวแล้วนะครับ สูบสามนั้นเขาลงมาแล้วนะ ทีนี้ มันจะมีนะมันเขียนว่าไว้เห็นไหม ว่าบรรทัดนี้ นี่ไว้ไว้ ก็ กดเข้าไป ปั๊บ นี่ ทีนี้ก็ต้องทำตามขั้นตอน มันจะบอกว่าเปิดปิดสวิตช์ออนอะไรเงี้ย เราต้องทำตามขั้นตอนไปเลยนะครับ จนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์นะครับผม หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับ เสร็จสิ้นขั้นตอนที่เรา ทำการลงทะเบียนหัวฉีดแล้วนะครับ มันจะมีโค้ดตกค้างอยู่ใช่ไหม ก็ต้อง เข้าไปเคลียร์โค้ดก่อนนะครับ อ่าทำให้มันเสร็จสิ้นแล้วค่อยเคลียร์โค้ด เคลียร์โค้ด อ่านโค้ด เอาการอ่านโค้ดอีกหนึ่งรอบก่อน อ่า เสร็จเราก็ทำการล้างนะ ล้างหมดเลย อะไรที่ล้างออก ก็คือไม่เสีย อะไรที่ล้างไม่ออกก็คือน่าจะมีปัญหาอยู่ นะครับ อ่า พี ซี เอ็ม เหลือหนึ่งคืออะไร เกี่ยวกับโค้ดเกียร์นะ คันนี้มีปัญหาเรื่องเกียร์มาด้วยนะครับ ชัดเจน อ่ะก็ตามนั้นก่อน เราเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องยนต์ก่อนนะ เกียร์ก็ ค่อยว่ากัน ออกวิ่งทดสอบอีกหนึ่งรอบ ถ้ามีปัญหาอะไรก็แจ้ง เอฟ ซี ไปนะครับ หลังจากนั้นนะ เราก็จะทำการ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ติดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่ามีไฟ รูปเครื่องยนต์โชว์นะ อาจจะเป็นการที่เรา สตาร์ทเครื่องหรือว่า ช่วงรอยต่อนะของน้ำมันระหว่างรางเชื้อเพลิงนะจากปั๊มมารางมาอะไรอย่างเงี้ย อืม มันอาจเกิดการขาดช่วงนะครับ แล้วเป็นปัญหา เดี๋ยวค่อยมาดู โอ้เสียงเครื่องเนียนกริบเลย อันนี้ learn ต้อง learning หัวฉีดด้วยนะครับ หลังจากลงทะเบียนเสร็จต้องทำการ learning ด้วยนะฮะ อ่า เพราะว่าสูบสาม เคยทำงานมาแล้ว learning reset ใหม่นะครับ โอ้โห สแกนขึ้นมา มีเพียบเลย <laughs> ล้างใหม่ ล้างใหม่ล้างใหม่ดูที่มันจะดำลงไปไหม ปั๊บ อ่า เริ่มเครื่องยนต์ลงไปแล้วนะก็ค้างโค้ดเดิมนะครับก็เกี่ยวกับ นี่ พี เจ็ดร้อยอ่ะ นี่ Transmission Control นะเกี่ยวกับเกี่ยวกับระบบเกียร์นะฮะสำหรับคันนี้นะ น่าจะมีละนะครับแสนกว่าโล เป็น part เก่าอันนี้ผมเข้าใจอยู่ นะแต่ว่าซ่อมกับเราจบทุกอาการครับถ้าจะใช้ยาวๆนะคันนี้จะมีเปลี่ยน timing แล้วก็เหลือ เกียร์นะอันนี้ใช้ไป นานๆเลยนะครับ คันนี้เหลืออีกแค่สองอาการนะครับหนึ่งชุดสายพาน timing สองเกียร์นะครับ นะสำหรับ สองจุดศูนย์ นะครับ เมื่อเช้าทำเสร็จไปแล้วคันนี้ เอฟ ซี นะครับบอกว่าเข้าศูนย์รอนาน ไม่ไหวนะครับโทรมาอู่นอกดู เปิด YouTube ดูเจออู่เราก็นำรถเข้ามาทำการแก้ไข เสร็จไปเรียบร้อยนะแกขับมาถึงประมาณ สิบโมงนะครับทำเสร็จก็เที่ยงนะครับสำหรับคันเมื่อเช้านี้ ก็ บอกแกไปแล้วนะคันนี้สายพาน timing อย่าให้เกินรอบหน้าเพราะว่ามันร้าวแล้ว เราเปิด ฝาไอ้ น้ำมันเครื่องดูแล้วนะ แกบอกว่าอ่ารอบหน้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็จะเปลี่ยน timing นะครับแล้วก็มีโค้ดเกียร์ขึ้นมานะครับ ก็ค่อยแก้ไปทีละอย่างแล้วกันนะครับ นั่นก็เป็นปัญหาของรุ่นนี้จริงๆนะผมก็ยอมรับนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะฮะที่จะไปซื้อรถ ไอ้ ฟอร์ดตัว สองจุดศูนย์ ตัว gen gen แรกเนี่ย เผื่อใจนะครับ ไปหามาได้ ต่อรองไว้เลย นะจริงๆรถน่าใช้นะครับต่อรองเลยครับ มีทำเกียร์นะ สายพาน timing นะต่อรองไว้ก่อน ขอแสนหนึ่ง <laughs> ต่อรองเลยสมมติเขาตั้งไว้สี่ห้าแสนก็ต่อลงแสนหนึ่งเลยนะครับ เพื่อ เอามาทำตัวนี้ นะแก้ part ตัวใหม่เลยพวกเกียร์พวก สายพาน timing หัวชงหัวฉีดพวกนี้นะ มันก็จะได้รถแบบสมบูรณ์เป็นตัว next gen ใช้ ยาวๆเลยนะครับ รถขับดีนะมันไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่มี แค่ตัวนี้แหละที่มันเกิดปัญหาเป็นตัวเป็นตัวแรกนะแต่ว่าตัว next gen เนี่ย รถมันพัฒนามาแล้วนะครับเลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ ฝากถึงเผื่อบางคนชั่งใจจะซื้อนะครับแต่ถ้าคนมีกำลังพอก็ อัพไปตัว next gen ไปเลยนะครับไม่ต้องมาแก้ part แล้วใช้ได้เหมือนกันนะครับใช้ดีด้วยนะสำหรับตัว next gen อันนี้ จากใจนะเพราะว่า ตัว Ford Next Gen ผมก็ขับอยู่นะครับขับ Ford แล้วก็รู้สึกว่าเออมันปลอดภัยดีนะครับ safety มันสูงนะครับ อ้าวคันนี้ บอกกล่าวกับ เอฟ ซี ไปแล้วว่าจะมีต่อไปคือ อะไรนะ ฮัมมิ่งแล้วก็เกียร์นะครับสองอย่างก็จบแล้วนะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เรานะกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะฮะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งครับ กดไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ